คู่รักคู่นี้โพสต์ซึ้งถึงกันในวันครบรอบแต่ง 2 ปี ถือเป็นอีกคู่รักที่หลายคนชื่นชอบ สำหรับปั๊บ Potato กับภรรยาสาวใบเตยสุวพิชญ์ ล่าสุดทั้งคู่ต่างโพสต์ภาพน่ารักน่ารัก ในโอกาสวันครบรอบแต่ง 2 ปี โดยปั๊บเผยความรู้สึกถึงภรรยาสาวว่า ผ่านอะไรกันมามากมาย ขอบคุณมากที่ยังเชื่อมั่นในตัวเราเสมอ แม้ในยามที่เราอ่อนแอ รู้สึกโชคดีของชีวิตที่ได้รู้จักเตย มันมากกว่าความสุขไปแล้ว มันเติมความมั่นคงในจิตใจที่มีต่อกัน ขอบคุณที่เข้าใจในความพิศวงงงงวยในตัวเรา มีความสุขที่สุดเมื่อได้อยู่กับเตย ด้านเตยเขียนความรู้สึกถึงสามีว่า ครบรอบแต่งงานอีกครั้ง เข้าปีที่ 3 พร้อมกับไข่ตุ๋นสมาชิกใหม่ในครอบครัว ขอบคุณพี่ปั๊บที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ขอบคุณที่ดูแลร่างกายและหัวใจของเตยอย่างดีเสมอมา ขอบคุณที่สนับสนุนเตยในทุกๆด้าน เปิดโอกาสให้เตยใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ